นั้นอย่างที่บอกไม่มีเส้นทางเกวียน ต้องตัดทางด้วย นะเพราะฉะนั้น เวลา100 กับ 2 วันจึงเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดแจ้งว่ามีความยากลำบาก ถ้าในเวลาปกตินะบันทึกภายหลังท่านบอกว่าแม้มีเส้นทางเกวียนแล้วชั่วโมงหนึ่งเกวียน เดินทางได้4 กิโลเมตรวันหนึ่งเดินทางได้ไม่เกิน30 กิโลเมตรถ้ามากกว่านั้น วัวและคนจะวัวจะลากเกวียนไม่ไหวคนเองก็จะไม่ไหวนะเป็นแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นมันเป็นความยากลำบากนะในสมัยนั้นที่สุดก็มาถึงอุบลอย่างที่เราทราบ สภาพบ้านเมืองในอุบลสมัยนั้น ก็ ไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ และกลุ่มคนแรกบอกพี่น้องไปแล้วว่าก็คือ กลุ่ม ลาวพวน ที่ถูกจับตัวมาขายเป็นทาสความจริงไม่ใช่เป็นทาส เป็นคนที่หนีภัยสงครามจากการปราบฮ่อ แถว แขวงหัวพันทั้ง5ทั้ง6แถวเมืองพวนหนีลงมาทางใต้และถูกพวกกุลาจับตัวไปขาย ตามหัวเมืองสำคัญสำคัญต่างๆไล่ตั้งแต่หนองคายไปจนถึงอุบล แล้วก็กลุ่มคนแรกที่ไถ่ก็คือกลุ่มลาวพวนนี่แหละนะที่อุบลซึ่งกลายเป็น บุ่งกระแทวเป็นชุมชนแรก แล้วก็พวกนี้ก็บอกกับคุณพ่อบอกว่าเรายังมีพี่น้องที่ถูกจับตัวไปขายทางอีสานตอนเหนือคุณพ่อลองไปดูซิอันเป็นที่มาของการ ออกเดินทางจากอุบล ในปี 1883 เพื่อมาสำรวจเส้นทางแล้วก็ มาจนถึงนครพนมนี่คือกลุ่มคริสตชนแรกที่บุงกระแทวเพราะฉะนั้นเวลาไปที่ไหนผู้คนก็ มาหาขอพึ่งเพราะว่าท่านได้ช่วยไถ่ทาสให้เป็นอิสระ อยากพูดถึงอีกนิดนึงเกี่ยวกับสิ่งที่ความยากลำบากที่ท่านต้องเผชิญไม่ใช่แต่เฉพาะการดำรงชีพ แต่กับชนชั้นปกครองในสมัยนั้นก็เช่นกันนี่คือภาพซ้ายมือก็คือ ท่านเจ้าคุณพระยาจันทร์หรือพระยาประจันจากประเทศตานีหรือโง่นคำอย่างที่ เราทราบส่วนด้าน ขวามือเป็น พระเจ้าน้องยาเธอ หลวงประจักษ์ศิ